You're listening to NIAPodcast THEECHONOMY มองนวัตกรรมผ่านเลนส์เศรษฐกิจกระแสใหม่ไปกับซู่ชิงจิตสุภาชินค่ะ เวลาที่เราพูดถึงคำว่า soft power นะคะ ประเทศที่ทำสิ่งนี้ได้ดีมาก แล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะครอบครองเป็นเจ้าของคำนี้ไปแล้วนะคะ ก็คือประเทศเกาหลีใต้ใช่ไหมคะ เพราะว่ากระแสทั้งวง K-pop อย่าง บี ที เอส Blackpink เอ็น ซี ที หรือว่าภาพยนตร์ชื่อดังเลยนะคะ อย่างเรื่อง Parasite ที่เป็นภาพยนตร์เอเชีย เรื่องแรกที่ไปคว้ารางวัลออสการ์มาแล้ว ไปจนถึงวิดีโอสตรีมมิ่งที่ดูได้บนแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ทั้ง Netflix Amazon Prime Viu iQIYI ก็มีคอนเทนต์ซีรีส์จากเกาหลีเข้ามาให้ดูกันแบบตาแฉะเลยล่ะค่ะ แต่ซูชิงก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะเคยได้ฟังการถอดบทเรียนจากเกาหลีใต้มาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ NIA เนี่ยก็เคยพูดถึงมาแล้วในรายการ NIA Anatomy ก่อนหน้านี้ค่ะ ใครที่ยังไม่เคยไปฟังก็ลองไปฟังกันได้นะคะ มีการเล่าเรื่องกลไกการสนับสนุนด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือว่า Creative Economy ของรัฐบาลเกาหลีเอาไว้อย่างน่าสนใจมากเลยละค่ะ วันนี้นะคะในรายการ The Economy ค่ะ ซูชิงอยากจะชวนมาเปิดมุมมองใหม่กันบ้างนะคะว่าแล้วประเทศไทยของเราเองเนี่ยมีการพัฒนา Creative Economy ไปเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะคะ มีตัวอย่างอะไรที่น่าสนใจบ้างที่เราทำกันมาโดยตลอดค่ะ แขกรับเชิญของเราใน อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็นพี่เต๊ะหรือคุณปริวัติวงศ์สำราญ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาผู้ประกอบการนวัตกรรม สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ซึ่งนอกจากจะเป็นฝ่ายที่เน้นการพัฒนาองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมให้กับผู้ประกอบการแล้วนะคะ พี่เต๊ะเองก็ยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยผลักดันผู้ประกอบการในกลุ่ม MarTech ซึ่งกลุ่ม MarTech ที่ว่าเนี่ยนะคะก็จะครอบคลุมนวัตกรรมสร้างสรรค์ในหลากหลายโครงการค่ะ ทั้ง Music Art Recreation นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่เต๊ะกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต๊ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการเราค่ะ ซูชิงอยากจะชวนปูพื้นกันก่อนเลยค่ะว่า Creative Economy เนี่ยเวลาเราพูดถึงเรามักจะนึกถึงเพลงเกมซีรีส์เป็นหลักใช่ไหมคะ จริงๆแล้วมันคืออะไรคะพี่เต๊ะ
ครับ ถ้ารุ่นใหม่สมัยนี้ถ้าพูดถึง Creative Economy อาจจะพูดถึงเกม เพลง หนังซีรีส์ภาพยนตร์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าย้อนกลับไปหลายสิบปี จะมีนโยบายส่งเสริมเรื่องของ Creative Economy จากภาครัฐ ก็จะมุ่งไปเน้นทางด้านของตัว โอ ท็อป เรื่องของ แฟชั่นดีไซน์ เรื่องของมวยไทยต่างๆเป็นต้นนะครับ จริงๆแล้วเราพูดถึงเรื่องของ Creative Economy เนี่ยมันจะมีการแบ่งเป็นหมวดหมู่เนี่ยค่อนข้างหลากหลาย แต่ผมอยากจะชวนคุยให้มันง่ายๆนิดนึงคือ
ค่ะ
Creative Economy มันเกิดจากความคิดสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตลอดในระยะเวลาการเติบโตของประเทศอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสามารถแบ่งออกมาเป็นสองก้อน สองกลุ่มหลักๆได้ กลุ่มหนึ่งที่มีเรื่องของวัฒนธรรมเป็น background หรือเป็น backup อยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอาหารเราจะเคยได้ยินอาหารส่งออก หรือเรื่องของแฟชั่นนะครับ มีวัฒนธรรมการแต่งกายนะครับ เป็นยังไงบ้าง และอีกแบบหนึ่งก็คือเรื่องของตัว man made หรือที่เรียกว่าเราคนสร้างขึ้นมาโดยที่ไม่มีรากฐาน
ค่ะ
หรือรากเหง้าอะไรมาก่อนเลย ยกตัวอย่างเช่นเกาหลีเองเนี่ยเกาหลีเองเป็นประเทศที่ทำเรื่องของ K-pop ค่อนข้างประสบความสำเร็จทั่วโลกมาก แต่ทราบไหมครับว่าเขาไม่ได้มีวัฒนธรรมเรื่องของ K-pop มาก่อน
อืม
นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการร้องเพลงเขามีการร้องเพลงที่ต้องใส่ชุดที่เป็นเขาเรียกว่า traditional หรือเป็นตามที่เขาเรียกว่าของแต่ละประเทศของเขาเองด้วย
อันนั้นแบบดั้งเดิมค่ะ
ดั้งเดิมแบบดั้งเดิมนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ดั้งเดิมแล้วแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเต้น music ภาษาหรือการที่ไปผสมผสานกับดนตรีของต่างประเทศด้วยเนี่ยไม่ใช่นะครับเขาพยายามจะสร้างขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็มีหน่วยงานของภาครัฐเองเนี่ยพยายามที่จะส่งเสริมแล้วก็มุ่งเป้าในการที่จะให้เรื่องของ K-pop K-Series ต่างๆเนี่ยสามารถขยายไปได้ทั่วโลกได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีรากเหง้าเดิม เพียงแต่ว่าเขามีการสอดแทรกนะครับยกตัวอย่างเช่น เราจะเห็นตัวภาพยนตร์หรือซีรีส์ของเกาหลีเนี่ยจะต้องมีเรื่องอาหารเสมอ
ค่ะ
นะครับก็จะสอดแทรกว่าอาหารของเกาหลีเป็นอย่างไรบ้างนะครับหรือแม้แต่ว่าอยากจะให้ส่งเสริมเรื่องของการมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นยกเช่นการแปรงฟัน
อา
นะครับจะเห็นว่าซีรีส์ของเกาหลีจะถูกบังคับว่าจะมีสักหนึ่งซีนพระเอกนางเอกจะต้องมาแปรงฟันก่อน หรือพระเอกนางเอกจะต้องมากินอาหารแล้วก็มีอาหารที่เป็นของเกาหลีด้วย อันนี้คือการครีเอทีฟหรือการสร้างสรรค์อะไรก็ตามที่อยากจะต้องการส่งออกหรือเผยแพร่ให้คนอื่นได้รับทราบว่าวัฒนธรรมของเราคืออะไรบ้าง ซึ่งการที่มีทั้งรากเหง้าของตัววัฒนธรรมกับที่ไม่มีรากเหง้ามาเลย ก็สามารถครีเอทีฟขึ้นมาให้เป็นเศรษฐกิจใหม่ของประเทศได้ แล้วก็สามารถสร้างคุณค่าหรือมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ หรือแม้แต่ตัวของญี่ปุ่นเองนะครับ ญี่ปุ่นเราจะเห็นการ์ตูนอนิเมะปีปีหนึ่งเนี่ยเขาทำได้ สามแสนล้านเลยนะครับเขาไม่ได้มีตัวเนื้อหาคอนเทนต์ที่เขาใส่เข้าไปในการ์ตูนแอนิเมชันต่างๆนะครับ แต่ว่าเขาก็สามารถที่ทำส่งออกได้ทั่วโลกด้วย จะเห็นได้ว่าพลังของ Creative Economy เนี่ยมันสามารถกระจายไปได้ทั่วโลกไม่แพ้ในเรื่องของตัวสินค้าที่เป็น Product Technology เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคือการที่เราส่งเสริมเรื่องของ
อืม ค่ะ
Creative Economy เนี่ยก็มีความสำคัญมากๆ โดยเฉพาะประเทศไทยตอนนี้เรามีสินค้าหลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเองนะครับ อาหารไทยตอนนี้เราติดท็อปเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้มยำเองนะครับ ก็เป็นที่กล่าวถึงของทั่วโลก หรือจะเป็นทางด้านของมวยไทยนะครับ ตอนนี้ศิลปะวัฒนธรรมของเรามวยไทยทุกคนก็คนหลาย ๆ คนชอบมาประเทศไทยแล้วก็มาฝึกมวยไทย แล้วก็ส่งออกกางเกงมวยไทยเนี่ยไปได้ไกลมากเลย
อันนี้จริงค่ะ
นะครับ
<chuckles> ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะคะ กางเกงช้างด้วยหรือเปล่าคะพี่เต๊ะ
กางเกงช้างนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องกระแสกางเกงช้างนะครับไปเข้าไหว้พระนะครับ
<chuckles> ค่ะ
แต่งตัวไม่เหมาะสมก็จะมีกางเกงช้างมาให้สวม แล้วก็ทุกคนก็ซื้อกลับบ้านไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเราสามารถแบ่งกลุ่มคร่าวๆออกมาเป็นทั้งที่เป็นตัวมีวัฒนธรรมอยู่กับกลุ่มที่ไม่ได้มีวัฒนธรรมเป็นรากเหง้าแต่ว่าเป็นการสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ โดยที่มีการวิเคราะห์ เรื่องของการทำตลาดการทำธุรกิจขึ้นมาอยู่แล้วด้วยนะครับ
ค่ะ พอพี่เต๊ะแบ่งออกมาแบบนี้เนี่ยก็เห็นภาพชัดขึ้นเลยนะคะ ว่ามันมีแบบดั้งเดิมแล้วมันมีแบบที่สร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยอันที่จริงแล้วไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ สามารถทำทั้งสองแบบพร้อมๆกันได้เลย
ไม่จำเป็นครับ ใช่ครับไม่จำเป็นเพราะว่าอย่างของตัวเกาหลีเองเนี่ยยกตัวอย่างเกาหลีเพราะว่าเราเห็นค่อนข้างชัดเขาไม่ได้มีประวัติศาสตร์เรื่องของการสร้างชาติมานานนะครับเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมของเขาก็จะไม่ค่อยไม่ได้โดดเด่นชัดเจนเขาสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มีการ support จากทางด้านของตัวภาครัฐชัดเจนมีกองทุนมีหน่วยงานนะครับแล้วก็จะให้เงินสนับสนุนกับทางด้านของเอกชนในการทำซีรีส์ในการทำเพลงเราเห็นเมื่อก่อนนี้เราจะมีซีรีส์เกาหลีที่ทำให้น้ำตาตกกันเยอะมากเลย
ใช่เลย
นะครับต้องไปเกาะเจจูนะครับเพราะนั่นคือเขาจะมีบังคับเลยว่าอยากจะโปรโมทประเทศเกาหลีให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกมีต้องมีฉากเกาะนามิเกาะอะไรต่างๆพวกนี้ขึ้นมาหรือแม้แต่เรื่องของวัฒนธรรมการกินเข้ามาด้วยต้องมีฉากนี้บังคับ
อืม
ถึงจะได้รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็มีการโปรโมทว่าจะเอาพวกซีรีส์ต่างๆเข้าไปอยู่ในตลาดต่างประเทศได้ยังไงบ้างต่อมาแม้แต่ตัวเพลงเองก็ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐด้วยการที่จะไปอยู่ในตลาดอเมริกาจากเกาหลีเองเนี่ยที่ดังแล้วไปตลาดอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีคนที่คอยดูแลนะครับไม่ใช่อยู่เอกชนไปดูแลตัวเองได้ก็จะมีภาครัฐเข้าไปดูแลให้ด้วยทำยังไงให้สามารถไปเจาะตลาดตรงนั้นได้นะครับแล้วก็พอได้ตลาดเติบโตมากเนี่ยเขาก็เริ่มมาดูฐานแฟนเพลงคนไทยเยอะมากที่จะเป็น
ค่ะ
เอฟ ซี ของเกาหลีก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเห็นได้ค่อนข้างชัด
ค่ะ ซูชิงคิดว่าที่พี่เต๊ะเล่ามาเนี่ยทำให้เราได้เห็นบางอย่างก็คือบางทีเราเสพ SoftPower ของประเทศต่างๆ อย่างเช่นแบบเราดูซีรีส์เกาหลีฟังเพลงเกาหลีนะคะ เราเข้าใจว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ แต่อันที่จริงแล้วทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการออกแบบแล้วก็วางแผนมาตั้งแต่ต้นนโยบายต่างๆ ก็คือนำมาใช้เพื่อที่จะทำให้ SoftPower เนี่ยทรงพลังมากที่สุด ซูชิงชอบที่พี่เต๊ะบอกว่าสร้างใหม่หมด คืออันที่จริงแล้วคิดเล่นๆว่าต่อให้เป็นประเทศที่วัฒนธรรมเดิมแข็งแกร่งมากๆอยู่แล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะมีส่วนที่สร้างขึ้นมาใหม่หมดไม่ได้ อย่างเช่นในเกาหลีที่สร้างมาใหม่เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องไปเกี่ยวโยงกับของเดิมทั้งหมดก็ได้นะ มีสิ่งที่เราสร้างเพิ่มมาได้นะคะ พี่เต๊ะพูดถึงแตะไปนิดถึงความท้าทาย ซูชิงอยากจะถามว่าความท้าทายของการทำ Creative Economy มันดูเหมือนจะง่าย แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นนะคะ มันต้องเจอกับอุปสรรคอะไรยังไงบ้างคะ
คือเรื่องของ Creative Economy จริงๆแล้วทุกประเทศมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เอ่ออย่างเช่นเรื่องอาหารเองหรือเรื่องของตัววัฒนธรรมการแต่งกายเองหรือแม้แต่เรื่องของตัวกีฬาประจำชาตินะครับยกตัวอย่างเช่นมวยไทยของเราเป็นต้นนะครับความท้าทายของเราคือว่าเราจะทำยังไงให้มัน ไม่ได้ใช้เวลาเป็นตัวแปรสำคัญ แต่ทำให้มันสามารถเกิดขึ้นได้อย่างมีโครงสร้างในการเติบโตชัดเจน เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันคือเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เราไม่จำเป็นจะต้องไปใส่เงิน
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องใส่เรื่องของการสนับสนุนเยอะ แต่ว่ามันถูกธรรมชาติคัดกรองว่าอ๋ออาหารแบบนี้อร่อย คืออาหารไทยมีหลากหลายมากนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามีแค่ไม่กี่เมนูที่อ่ะ
ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองมาเรื่อยๆค่ะ
ใช่ใช่ครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีระบบหรือกระบวนการที่ส่งเสริมชัดเจนให้มันเกิดเป็นธุรกิจที่สามารถเติบโตได้ในต่างประเทศ เพราะว่ามันไม่ใช่ง่ายที่จะให้ Creative Product หรือ Soft Power อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไปเติบโตในต่างประเทศ
ค่ะ
เพราะต่างประเทศก็คือคนละวัฒนธรรมเอ่อ Creative Economy นี่คือก็ based on วัฒนธรรมอยู่เหมือนกัน เขาจะสามารถรับเรื่องของวัฒนธรรมของเราได้หรือไม่นะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราไม่ชอบเกาหลีเลย วัฒนธรรมเกาหลีเราไม่ค่อยอินเนี้ย การเสพหรือการรับมันก็จะช้าลงไปเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นที่อเมริกาเองกว่าจะยอมรับตัวของตัวเกาหลีได้เนี่ยก็ใช้เวลานานเหมือนกัน
ค่ะ
ในขณะที่เอเชียด้วยกันเนี่ยของคนไทยรับวัฒนธรรมของเกาหลีได้ง่าย
อืม อาจจะเร็วหน่อยค่ะ
ได้เร็วหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นคือก็จะมีข้อแตกต่าง คือเกาหลีก็พยายามที่จะ crack หรือแก้ปัญหาว่าเออทำยังไงให้ที่ฝั่งอเมริกาหรือยุโรปยอมรับเขาได้ ก็หาวิธีการเข้าเจาะตลาดตรงนั้นให้ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ มาพูดถึงในไทยกันบ้างดีกว่าค่ะพี่เต๊ะว่าในไทยเนี่ยก็เท่าที่ฟังจากพี่เต๊ะแบ่งมาว่ามันจะมีวัฒนธรรมดั้งเดิมกับแบบที่เป็นแมนเมดที่ทำขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะซูชิงรู้สึกว่าจากข้อมูลเดิมที่มีอยู่เราน่าจะไปในทางแรกมากเป็นพิเศษก็คือเป็นแบบที่เรามีวัฒนธรรมเดิมที่มีอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วอันที่จริงแล้วเนี่ยในไทยเราเองมีการพัฒนาทำ
ครับ
Creative Economy มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้จนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เห็นได้ชัดบ้างคะ
ครับ ก็เราเห็นอาจจะเรื่องของ โอ ท็อป จริงๆแล้ว โอ ท็อป เราก็ไปดูทางด้านของญี่ปุ่นมาแล้วก็มาพัฒนาต่อนะครับ
ค่ะ
โอ ท็อป ที่ชัดเจนคือต้องเอา Creative เข้าไปช่วย คือ Product อย่างเดิมดั้งเดิมเนี่ยทำยังไงให้มันมีคุณค่าหรือ value มากขึ้นหรือราคาที่เหมาะสมมากขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่เราจักสานง่ายๆแล้วก็ขายก็คือจะได้ราคาหนึ่ง แต่ทำยังไงตอนนี้ตอนนี้เราจะเห็นว่าสินค้า โอ ท็อป เนี่ยก็สามารถส่งออกได้แล้วนะครับ แล้วก็ขายได้ราคาแพงด้วย
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นการส่งเสริมตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่การสนับสนุนจากภาครัฐบาลเรื่องของตัว Creative Economy ต่อมาเรื่องแฟชั่น เราก็จะเห็นสินค้าแฟชั่น แล้วก็มีดีไซเนอร์ของคนไทยเริ่มไปที่ยอมรับมากขึ้น เราเคยจัดแฟชั่นใหญ่ในกรุงเทพในประเทศไทย แล้วก็หลากหลายมี fashion week นะครับ แล้วก็จะมีหน่วยงานที่คอยสนับสนุนเรื่องของ Creative Economy อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะมีบางดีไซเนอร์ที่สามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้นะครับ หรือจะอยู่ใน Southeast Asia เอง หรือจะไปที่อเมริกาหรือยุโรปหรือปารีสเองก็จะมีแบรนด์ของคนไทยบ้างนะครับสิ่งที่เป็นความท้าทายคือเราควรจะต้องรู้ตลาดต่างประเทศ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราอยากจะส่งเสริมให้มันเติบโตขยายผลได้มากจริงๆเหมือนของเกาหลีเองเนี่ยเขาก็จะต้องไปรู้ว่าตลาดที่ยุโรปต้องการสินค้า โอ ท็อป หรือแฟชั่น หรือแม้แต่อาหารของเรายังไงบ้าง ที่อเมริกาลูกค้าหรือคนที่จะมาเขาเรียกว่ามา เข้าถึงตัวสินค้าพวกนี้เขามีพฤติกรรมหรือการยอมรับสินค้าของเราอย่างไรบ้าง แล้วก็ต้องไปส่งเสริมตรงนั้นครับ เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยมีความแตกต่างกันวัฒนธรรมแตกต่างกัน
อืม
การยอมรับสินค้าก็แตกต่างกันนะครับ บางที่ก็ง่ายนะครับ อย่างเช่นคนจีนชอบมาไทย
ค่ะ
ชอบมาซื้อสินค้าไทยก็กลับไปได้เลยแต่ว่ายุโรปเองหรือที่อเมริกาเองก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบสินค้าไทยนะครับก็มีเหมือนกัน
อืม
คราวนี้คำถามว่าเราทำตลาดยังไงบ้าง ซึ่งอันเนี้ยเป็น challenge ที่สำคัญทั้งภาครัฐและเอกชนที่ต้องมาร่วมกันมาคุยกันว่าเอ๊ะเราจะทำตลาดต่างประเทศยังไงบ้าง ผมยกตัวอย่างที่ง่ายๆ คืองาน South by Southwest นะครับเป็นตัวอย่างแล้วกัน
ค่ะ
ที่อเมริกาเองเนี่ยที่ออสตินเนี่ยเขาจะเป็นเมืองขนาดเล็ก แล้วก็ค่อนข้างเงียบไม่ได้มีคนพลุกพล่านเยอะเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าประจำปีเนี่ยเขาจะมีงานใหญ่ South by Southwest เอาเป็นเขาเรียกว่า Music City เลยก็คือไปจัดงานที่นั่น แล้วก็ทุกคนจากทั่วโลกที่อยู่ในวงการเพลงนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นเพลงที่จะเกิดใหม่ด้วยเนี่ยอยากจะไปเปิดตัวหรือเพลงที่มันไม่อยู่ในกระแสอยากจะไปเปิดตัวที่นั่น เขาก็จะเฮโลกันที่นั่น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทุกมุมของเมืองเองทั้งเมืองเปลี่ยนออกมาเป็นเมืองแห่งดนตรีนะครับ Music City ทุกบ้านทุกผับ ทุกโรงแรม ทุกหัวถนน ทั้งรถเมล์ทั้งรถแท็กซี่ สนามบินทุกอย่างก็จะถูกแปลงออกมาเป็น Music City ทั้งหมดเลยจริงๆนะครับก็สร้างรายได้ขึ้นมา คือจัดงานครั้งเดียวเมืองทั้งเมืองอยู่ได้ตลอดเลย
อา
แล้วหลังจากจบงานนะครับ ก็มีคนอยู่ต่อ ก็จะรู้สึกว่ามันแตกต่างคนละเรื่องเลยครับ
ค่ะ
เงียบเลยครับ
เหมือนเป็นคนละที่กันเลย <chuckles>
คนละที่กันเลยครับ เหมือนเงียบชัดเจน เพราะนั่นคือเขาก็จะเห็นว่านี่คือวิธีการเจาะตลาด แล้วก็เป็นการสร้างกลยุทธ์ในการที่จะทำให้การที่ Creative Economy เนี่ยมันสามารถบูมได้จริง จริงๆเราก็ทำได้นะครับ เพราะนั่นคือ challenge ของเราต้องดูว่าหนึ่งคือในตลาดไทยเรามีอะไรที่สามารถสร้างได้นะครับ แล้วก็ตลาดต่างประเทศต้องการอะไรบ้าง ตัวอย่างที่ดีคือยกตัวอย่างเช่นของไทยเริ่มทำได้ดีแล้วคือซีรีส์ Y นะครับ
ค่ะโอ้ยอันนี้ดังไปทั่วจริงๆ
ดังไปทั่วเลย แล้วก็ไปตีตลาดจีน
ค่ะ
เพราะว่าเขาเข้าใจว่าคนตลาดจีนต้องการชอบพวกนี้อยู่เหมือนกัน แล้วก็มีความต้องการตลาด เพราะฉะนั้นคือเขาก็เลยทำขึ้นมา แล้วก็ไปเปิดตลาดที่นู่นค่อนข้างเยอะนะครับ คิดว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะทำส่งเสริม Creative Economy นอกจากจะทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยเราสร้างบุคลากร สร้าง Product ที่ดีให้มันดีแล้ว ต่อไปเราควรจะอยู่อีก step หนึ่งหรือขั้นอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าให้เข้าใจตลาดที่เราจะไปขยายได้มากขึ้น แล้วเราก็รับความต้องการหรือ requirement ของเขามาพัฒนาให้เป็น product นะครับ
ค่ะ ความเข้าใจตลาดที่ว่าก็คือไม่ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถมีแค่สูตรสำเร็จเดียวที่เรารู้สึกว่าโอเคเราจะส่งออกต่างประเทศด้วยสูตรนี้แล้วเราก็คิดว่าแต่ละประเทศเหมือนกันซึ่งอันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่คือต้องศึกษากันเป็นประเทศประเทศไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซูชิงว่าซีรีส์วายเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยพี่เต๊ะเพราะว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เรามีมาโดยตลอดแต่ว่าเราก็สร้างใหม่ขึ้นมาโดยที่ดูจากความต้องการของตลาดนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็น SoftPower ที่ทำให้คนรู้สึกเข้าถึง entertainment ของไทยได้มากขึ้นเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
มาถึงที่ทาง NIA บ้างดีกว่าค่ะพี่เต๊ะ Creative Economy เบ่งบาน NIA เนี่ยมีกลไกในการช่วยส่งเสริมสิ่งนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆแล้วคือ เอ็น เอ เนี่ยก็คือนวัตกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นคือวิธีการส่งเสริมเองเนี่ยเราก็จะมีสอดแทรกเรื่องของนวัตกรรมเข้าไปด้วย อย่างที่บอกคือมันมีทั้งส่วนที่เป็น Creative Economy ที่เป็นมีวัฒนธรรมอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
หรือจะเป็น Creative Economy ที่ไม่ได้มีวัฒนธรรมรองรับ ก็เป็น man made ขึ้นมาใหม่ เราก็อยากจะส่งเสริมพวกนี้ให้อย่างเป็นระบบนะครับ เรามีโครงการ incubation หรือบ่มเพาะอยู่ที่ผ่านมานะครับ ก็อยากให้อยู่ในระดับน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัย ยกตัวอย่างง่ายๆคือซีรีส์ จากเมื่อก่อนนี่คือคิดว่ามันมีแค่สูตรเดียวทำซีรีส์ขึ้นมา เดี๋ยวก็คงจะมีคนดูและรอคนดู
อืม
นั่นคือเขาเรียกว่า
ค่ะ
passive ก็คือรอคนเข้ามาดูจะชอบ แต่จะดีกว่าไหมถ้าสมมติว่าเขามีฐานข้อมูลว่าคนที่ประเทศนี้เขาชอบซีรีส์นี้เรตติ้งประมาณนี้ แล้วเขาจะมีพล็อตเรื่องอย่างไรที่คนชอบ อย่างพล็อตเรื่องแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกัน ของที่นี่ต้องมีดราม่าเยอะๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
ของที่นี่ต้องมีการต่อสู้ หรือจะต้องมีแอคชั่นเยอะ ของที่นี่จะต้องมีเรื่องของวัฒนธรรมอาหารเยอะเนี่ย คือถ้าเรารู้ข้อมูลชุดนี้ แล้วเราก็เอามาเขียนบท คือประเทศไทยเราเนี่ยเราไม่ค่อยมีการเขียนบทใหม่ๆออกมาเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเราก็ยังใช้แบบนิยายที่ขายดีเป็นต้นแบบ
จะรีเมคทำหลายๆครั้ง
อ่า รีเมคขึ้นมาทำแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เอง น้องๆนักศึกษาเองก็มีความสามารถเยอะนะครับในการเขียนบทพวกนี้
ค่ะ
จะดีกว่าไหมถ้าสมมติว่าเขามีข้อมูลชุดนี้ แล้วก็สามารถบอกว่าถ้าเขียนบทประเภทนี้ แล้วก็มีหนังซีรีส์ออกมาที่จะไปขายในประเทศนั้นเนี่ยต้องใช้ว่ามีอัตราการประสบความสำเร็จสูงขึ้น จากที่เราไม่รู้อะไรเลย จะเอาของไปขายเขาโดยที่ไม่รู้เลยว่าเขาชอบหรือไม่ชอบ ก็มีความเสี่ยงสูงมาก บางทีถ้าเขาไม่ชอบนี่คือ เอ๊ะ เราทำมาทำไมนะ
อืม
หรือเขาไม่ชอบ แล้วเพราะว่าเขาไม่ชอบจริงๆ หรือเขาไม่ชอบเพราะว่าสิ่งที่เราทำมาแล้วเนี่ยไม่ตรงใจเขา
ซึ่งพวกนี้เนี่ยมีข้อมูลให้ดึงมาใช้ประกอบการตัดสินใจอยู่แล้วด้วย
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีนะครับเราก็เลยมีโครงการ
อ๋อ
Incubation Program หรือบ่มเพาะนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ให้เขาได้ตระหนักก่อนที่จะทำตัวรายการซีรีส์เขาต้องไป research ต้องไปวิเคราะห์ไปทำงานวิจัยขึ้นมาก่อนว่าตลาดนั้นๆเนี่ยต้องการอะไรจริงๆ ที่ผ่านมาการทำซีรีส์จะขึ้นอยู่ความสามารถก่อน เช่นสามารถกำกับได้ มีเล่นได้ดี แล้วก็เอาแค่ให้ใครเขียนบทขึ้นมาก็ได้ แล้วก็จบแค่นั้น เพราะนั่นคือกลายเป็นว่าทำได้แต่ขายไม่ได้
อืม
แต่สิ่งที่เรากำลังส่งเสริมคือทำได้ด้วย คิดได้ด้วย ทำได้ด้วย แล้วก็ต้องขายได้ด้วยนี่คือนวัตกรรมนะครับ
ต้องขายได้ด้วย
นี่คือกระบวนการในการพัฒนานวัตกรรมขึ้นมาเลยนะครับ เพราะนั่นคือเรามีตัวโครงการที่เรียกว่า Thailand Content Lab ในปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีทั้งส่วนที่เป็นเพลงด้วย มีภาพยนตร์ด้วย ซีรีส์ด้วยต่างๆนะครับ ให้น้องได้เข้าสู่กระบวนการที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าในระดับการศึกษาในมหาวิทยาลัยเองเนี่ยน้องได้รู้เรื่องของการ production เรื่องของการทำได้ hands on จริงๆนะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าพอถึงในเชิง business เองเนี่ยในการเติบโตเชิงของธุรกิจนวัตกรรมหรือ Creative Economy เขาต้องการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างไม่ใช่เพียงแค่เขาทำเป็นเขาต้องรันธุรกิจเป็นได้นะครับ
ค่ะ เพราะว่าที่เราคุยกันนะคะว่านอกจากว่าเราจะมี creativity แล้ว เรายังจะต้องทำให้มันสามารถเป็นโมเดลธุรกิจที่ทำได้จริงแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะคะ ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างของสิ่งที่ NIA ทำ ซูชิงอยากจะถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าถ้าหากว่าผู้ฟังที่ฟังเราอยู่แล้วเขาก็รู้สึกว่าอุ๊ยสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยเข้าข่ายแล้วก็อยากจะได้รับการสนับสนุนนะคะ ทาง NIA เนี่ยจะสามารถต่อยอดให้กับคนกลุ่มนี้ยังไงได้บ้างคะ
โอเคครับก็จริงๆเราหน่วยงาน NIA เองเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักๆคือเป็นหน่วยงานให้ทุนนะครับเพียงแต่ว่าเรามี activity หลากหลายผมขอแบ่งเป็นสามอย่างแล้วกันอย่างแรกคือการให้ทุนสนับสนุนถ้าสมมติว่ามีการทำธุรกิจนวัตกรรมนะครับที่มี creativity นะครับหรือ creative economy เองเนี่ยก็ตามเนี่ยก็สามารถมาขอรับทุนสนับสนุนจาก NIA ได้นะครับเป็นตั้งเป็นบริษัทเลยแล้วอยากจะทำตัวพวกนี้เอาเทคโนโลยีมีนวัตกรรมอยู่ด้วยนะครับก็มาขอทุนสนับสนุนได้คือก้อนที่หนึ่ง ก้อนที่สองคือการพัฒนาบุคลากรอย่างที่ผมบอกตะกี้นี้พัฒนาธุรกิจอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ก็คือว่าเรามีโครงการบ่มเพาะอยู่คุณมีความสามารถแต่ว่าคุณก็ยังไม่เข้าใจกระบวนการในการออกมาทำเป็นธุรกิจก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ก่อนเข้ามาจอยตรงนี้เราก็จะมีที่ปรึกษาที่เรียกว่า mentor ให้นะครับหรือจะมีคนที่อยู่ในวงการจริงๆนะครับเป็นโปรดิวเซอร์ดังๆหรือจะเป็นคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จมาเป็นที่ปรึกษาให้มาแชร์ประสบการณ์ให้นะครับแล้วก็ลองทำดูแล้วก็รับคอมเมนต์เข้าไปจะทำให้เราได้รู้ว่าการทำธุรกิจเป็นแบบไหนแล้วก็แบบที่สามก็คือการขยายผลเรามีโครงการตัวอุบลอาร์ตเฟสยกตัวอย่างนะครับก็คืออุบลอาร์ตเฟสเนี่ยคือเราก็เอาพวกงานศิลปะวัฒนธรรมต่างๆด้วยเนี่ยมาพัฒนาในเชิงพื้นที่นะครับที่อุบลจังหวัดอุบลเนี่ยทราบไหมครับมีคนที่แกะสลักน้ำแข็งนะครับแล้วก็เป็นระดับโลกด้วยแต่อยู่ที่อุบลบนพื้นฐานความสามารถคือแกะเทียนมาก่อน
ค่ะ อืม โอ้
นะครับเพราะนั่นคือเขาก็ไปแข่งขันที่ญี่ปุ่นเขาก็ชนะระดับโลกมาเพราะนั่นคือเราก็อยากจะเอาพวกนี้มาโชว์ในพื้นที่ด้วยคือเราก็จะมีการขยายผลในสิ่งที่ทุกคนทำได้ดีนะครับในเชิงของ
ค่ะ
Creative Economy เพราะฉะนั้นคือเราก็อยากจะส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมอย่างเป็นระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทุนเรื่องของความสามารถหรือเรื่องของตลาดการขยายผล ก็คาดหวังว่าในอนาคตเราจะขยายไปต่างประเทศเราเคยพานักดนตรีวงดนตรีไทยนะครับที่เป็นอีสานแล้วก็เป็นสิ่งที่ชื่นชอบของคนยุโรปอเมริกาแต่ก็ไม่ใช่เป็นแมสในเมืองไทยแล้วก็พาไป showcase ที่ South by Southwest มาแล้วนะครับแล้วก็เป็นที่ชอบอกชอบใจมากนะครับตอนนี้เขาก็เลยไปรับงานลักษณะของต่างประเทศค่อนข้างเยอะก็นี่เป็นอีกอันหนึ่งที่เราอยากจะสร้างตลาดทั้งในไทยและต่างประเทศด้วยก็อยู่ในช่วงของการเริ่มต้น เราก็เลยอยากจะพัฒนา พอพูดถึงตัว Creative Economy NIA อาจจะไม่ได้โฟกัสทั้งหมดนะครับ เพราะจริงๆก็จะมีหน่วยงานเช่น ซี เอ คอยดูแลอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็จะเริ่มสนใจอย่างเช่นเรื่องของ Music Music Art เกี่ยวกับ Art ต่างๆ แล้วก็ Recreation ซึ่ง Recreation นี่ก็รวมถึงตัวพวก e-sport ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเรียกว่า Martech ทั้งหมดที่เราส่งเสริมมา
ค่ะ พูดถึง Music Art Recreation เนี่ย เมื่อกี้เราคุยกันก่อนจะเริ่มอัดรายการ พี่เต๊ะมี mention ถึงสิ่งที่เรียกว่า Water Sonic ซึ่งชิงรู้สึกว่าไอเดียดีมาก เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นไอเดียที่เข้าใจง่ายตรงไปตรงมา เรามีวัฒนธรรมในการเล่นสงกรานต์อยู่ เมื่อก่อนเราก็จะแค่รดน้ำกันแล้วก็ปะแป้ง แล้วรวมถึงก็จะมีเพลงที่อาจจะเป็นเพลงดั้งเดิมของเราเองนะครับ
ค่ะ
พอมาหลังๆนะครับ ก็จะมีเพลงที่แบบถูกใจวัยรุ่นมากขึ้น เปิดตามผับต่างๆมากขึ้น
อืม
แล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์กัน พี่วูดดี้ก็บอก เอ๊ะ ทำไมเราไม่สามารถทำให้มันเป็นระบบชัดเจน แล้วก็สามารถขายออกไปต่างประเทศได้เพลงชัดเจนอยู่แล้ว เราเราทำคอนเสิร์ตมาค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับเมืองไทย เขาก็เลยทำมาเป็น Water Sonic ขึ้นมา ทำที่ประเทศไทยก่อนที่กรุงเทพ แล้วก็ขยายผลไปที่เกาหลีด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ ก็ถือว่าเป็นอันนึงที่มีทั้งรากฐานของไอเดียเรื่องของวัฒนธรรมสงกรานต์ แล้วก็เอาเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความคิดสมัยใหม่เข้ามาบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ออกมาเป็นธุรกิจขึ้นมา แล้วก็ขยายผลไปต่างประเทศได้ และโดยเฉพาะที่เราไปอย่างเกาหลีเองก็ชอบนะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างอันนึงที่สามารถสร้างคุณค่าหรือทางด้านของ
ค่ะ
creative creativity product ได้ขึ้นมานะครับ
อืมพอได้ฟัง combination ของการนำเอาเพลงคอนเสิร์ตเข้ามาบวกกับเทศกาลการฉีดน้ำออกมาเป็นสิ่งที่เป็น SoftPower แบบนี้เนี่ยรู้สึกว่าไทยเราเองยังมีอีกหลายอย่างเลยนะคะพี่เต้ให้เราจับมา combine เอามาบวกผสมผสานการสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาใช้บางอย่างที่เป็นสิ่งเก่าแล้วก็นำเอาโมเดลทางธุรกิจเข้าไปเสริมนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง
ใช่ครับ
NIA ก็มีทรัพยากรทั้งทรัพยากรแล้วก็ทรัพยากรบุคคลที่จะช่วยส่งเสริมให้เกิดขึ้นค่ะวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Creative Economy กันแบบสนุกสนานมากๆเลยขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
นี่เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญค่ะที่จะทำให้ประเทศเราทะยานขึ้นไปข้างหน้านะคะในแบบเดียวกับที่เกาหลีใต้หรือประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศทำกันมาแล้วนะคะสำหรับ อี พี หน้าค่ะจะเป็นยังไงรอฟังกันได้เลยนะคะเข้มข้นไม่แพ้ที่เราคุยกันในวันนี้แน่นอนค่ะฝากติดตามทุกช่องทางของ NIA นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยค่ะ Facebook Instagram Twitter ไลน์ โอ เอ Blockdit นะคะพบกับเราที่ NIA Thailand ค่ะ YouTube เรามี Channel ของเรานะคะ NIA Channel และ SoundCloud กับ Spotify ค่ะ เสิร์ชหา NIAPodcast ได้เลยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วพบกับซูชิงใน THEECHONOMY ได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ